นะคะ ที่อยู่ช่องพี่นัท ชาแนลนะคะ
ไปฉีดยาแล้วพี่
เอ๊ะ เอ๊ะพี่เพชรหายไปไหนวะรถใครวะเนี่ยเนาะ รถใครมันมาจอดนี่ เอฟ ซี เนาะหาหาหา จอบเบิงจอบเบิง โอ้ยได้ยินเสียงคุยกันกระนุ้งกระนิ้ง อุ้ยอุ้ยเสียงอีหยัง ป๊าด เฮ้ย เจ้าเฮ็ดหยังกัน <laughs> โอ้ยผู้ใดมานอนกับผัวใครเนี่ย <laughs> ผัวใครเสียบ่โอ
แย่ง้
ยฮะ
แย่งแย่งที่นอนพี่นัทแล้วเนี่ย
โอ้นอนโลดนอนโลดโอ้ยคืนนี้เราจะนอนกันสามคนนะคะ เอฟซี
นิ่มนิ่มดีจังเลย
เนาะ นิ่มดีบ่นิ่มบ่
อืมนิ่มดีสบายแบบ
นิ่มดีบ่สบายเอ้าให้
นอนไม่ค่อยป่วย
นอนเหมือนคนป่วยแล้วเอาแมสออกเอ้ยนอน
อย่านะฮะ
อย่านะคะโอ้ยนุ่งผ้าถุงพร้อม เอฟ ซี เอ้ยนะ
โอ้ยอย่ามาเบิ่งหำกันเด้อ
โอ้ย ติดเหลืองปะเนี่ย
บ่ติดบ่ติดบ่ติดไม่มาเจ้านี่เนาะโอ้ยพูดมาบงมกแตง
เอาโอ้ นั่นเบียร์นอนเลยเด้อนอนให้สบายเลยเนาะ
โดนโดน
มัน
ฮะ
โดนโดนมาเตือนึง
บรรยา
ไม่
บรรยากาศดีแบบมันเหมือนติดแอร์พี่เนาะ
เออ
เหมือนติดแอร์
มันยี่สิบสององศาเนี่ยนอนตรงเนี้ย
อืม
เออฮะ
หนาวเนี่ย
พี่เพชรโดนทับแน่คืนนี้ เอฟ ซี อยู่ตรงกลาง
ใช่
อืม
แล้วพี่นัทนอนตรงไหนเนี่ย
นอนริมเนี่ย
โอ้เหรอ
เออเบียร์นอนตรงนั้นแหละเออ
เสร็จ เสร็จค่อย
ฮะเสร็จใคร
เสร็จค่อย
โอ้โหเดี๋ยว
เออให้เบียร์นอนตรงนั้นแหละพี่นัทนอนริมนี้นะ เอฟ ซี เนาะพี่เพชรนอนจัดระเบียบให้ดีเร็ว
ไม่เคยนอนกับใครนะเนี่ย
เออไม่เคยนอนกับใครสบายปะล่ะ
อืมเอ้ยสบายดีนะ
เป็นไงรังเป็ดพี่นัทเนี่ยรังเป็ดรังเป็ด
ไหนอะรังเป็ดพี่
เนี่ยนอนอยู่เนี่ยรังเป็ดเนี่ย
อันนี้คือรังเป็ดเหรอ
ใช่มุ้งก็เป็ดเนี่ยเห็นไหม ผ้าห่มก็เป็ด
อืม
ผ้าปูก็เป็ด
อืม
เจ้านอนอยู่ก็เป็ดเนี่ย
ตีนเป็ด
ตีเอ้ยไม่ได้ ติดเหลือง เอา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 
นี่เป็ด
เป็ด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 
อากาศดีเนาะ
อากาศดีป่ะ นั่น
อืม
นั่นนั่น
มันโถ
เอ้ยทำไมมีมุ้งสองชั้นเลยเนี่ย
ฮะที่แรกมันอย่างนี้มุ้งนี่มันกลางไว้เนาะ แล้วตอนนี้มันได้อันนี้มาทีหลัง
อ๋อ
แต่ยังไม่ได้เก็บอันนู้น ก็เอาไว้บังแมลง เพราะแมลงมันลงมาเห็นบ่เนี่ย
อืม
แมลงได้มาลงมามุ้งนี้ อยู่น้องนาหลับโลด
อืม
หลับโลดอ่ะฝันดีราตรีสวัสดิ์ทั้งสองคนนะคะ เอฟ ซี ขอบคุณนะคะผู้ชายมานอนด้วยว้า
อืม
ว้า
ย
ย
ผู้ชายมานอน
อุ๊ยตาย
อย่าปาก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 จุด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 โอ้ยมาเจ้านี่นะ
ว้าย จุจุ ใช่
เฮ้ย
เฮ้ยเจอกันเช้านะครับ เอฟ ซี ทุกท่านขอบคุณครับราตรีสวัสดิ์นะครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีค่ะ